นะครับ เจริญพรกับ ญาติโยมครับ
ก็ขอเจริญพรกับบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งมีนายบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทอง รวมถึง รักษาการในอำเภอวิเศษชัยชาญคือคุณประยูรสุขอุดม รวมถึงนายกเทศมนตรีวิเศษชัยชาญก็คือคุณวิชัยลิมปวัฒนชัย รวมถึงญาติโยม ทั้งหลายที่มาในที่นี้ มาในวาระนี้ มาด้วยความตั้งใจ เสียสละเวลา ในหน้าที่ต่างๆของ เราทั้งหลายมาก็เพื่อที่จะ ทำคุณงามความดีให้สมกับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ของไทยเราก็คือ วันที่ 1 มกราคม ในพ.ศ. 2557 ซึ่งเป็นปีมะเมีย เป็นการดำเนินชีวิต อย่างวิถีไทย ด้วยการมาทำบุญตักบาตร สร้างคุณงามความดีให้กับชีวิตของเราในวันขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล คำว่าสวัสดี เป็นคำที่เรา พูดกันแล้วก็เจอกันแล้วก็ใช้กันบ่อย เป็นการ แสดงถึงจิตไมตรีเพื่อให้เกิดความสุขความสวัสดีแก่กันและกัน ในพระพุทธศาสนาก็มีหลักธรรมที่อยากจะ ให้เป็นคติในการที่จะดำเนินชีวิตในปีนี้ซึ่งเป็นปีมะเมีย เป็นปีม้าทองที่ว่ากัน ทำยังไงให้เรามีความฉับไวแล้วก็มีความรวดเร็วสง่างามเหมือนดังม้าทอง คติธรรมที่จะฝากให้ญาติโยมทั้งหลาย มีอยู่5ข้อคือ 1 ก็คือพยายาม เพิ่มพูนแสวงหาความรู้ ให้มากยิ่งขึ้น กว่าปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาเรามีความรู้ในการที่แสวงหามามากน้อยเท่าไหร่ในปีนี้ต้องให้มากกว่าปีที่ผ่านมา แสวงหาความรู้ในหน้าที่ของตนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือผู้บริหารข้าราชการ ใดๆก็ตาม ต้องมีความรู้ในหน้าที่ของตนให้เข้าถึงในลักษณะงานที่เราจะต้องกระทำฉะนั้นความรู้มีความสำคัญเราต้องเพิ่มพูนแสวงหาให้มากกว่าปีที่ผ่านมา ประการที่สองก็คือความขยัน ต้องสร้างความขยัน ให้มากกว่าปีที่ผ่านมาปีนี้ต้องขยันให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสร้างความสุขของตนให้เกิดขึ้น ด้วยลักษณะของความขยัน ประการที่สามก็คือ ระมัดระวังไม่ให้ความไม่ดีเกิดขึ้น ใน ชีวิตของเรา ในปีที่ผ่านมาความไม่ดีใดๆที่เกิดขึ้นทางกายทางวาจาและทางใจที่เรียกว่ากระทำผิดพลาดไปด้วยกาย พลั้งพลาดไปด้วยวาจาหรือคิดไม่ดีทางใจที่ผ่านมาในปีที่แล้ว ในปีนี้ต้องระมัดระวังสำรวมให้มากขึ้นอย่าให้เกิดมี ประการที่สี่ก็คือสลัดความไม่ดีดังที่กล่าวมาทั้งทางกายทางวาจาทางใจนั้นให้หมดสิ้นไปกับปีที่ผ่านใหม่ ปีใหม่นี้ ต้องพยายามทำประการที่ห้าคือสร้างคุณงามความดีให้เกิดกับตนดังที่สาธุชนทั้งหลายมากระทำในลักษณะของการตักบาตรเรียกว่าเป็นการถวายทานการรับศีลก็เป็นการภาวนาเรื่องศีลหรือการฟังพระท่านเจริญพระพุทธมนต์ก็เป็นส่วนของภาวนา ทานศีลภาวนาเป็นบุญกิริยาที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสูงส่งขึ้นหรือจะทำตามหลัก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานไว้ก็คือสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่กระทำชั่วโดยความทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลทั้งปวงและก็สจิตตปริโยทปนังคือการทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้ว เมื่อทำได้อย่างนี้ลักษณะคุณงามความดีก็จะทำให้เรามีแต่ความสวัสดีซึ่งมีความเจริญในชีวิตมีความก้าวหน้ามีความสุขสมหวังดังที่เราปรารถนาอยากจะให้มีขึ้นในปีนี้ฉะนั้นก็ขออำนวยอวยพรว่า5ประการที่ได้กล่าวไปนั้นเป็นคติธรรมที่ทำให้ญาติโยมทั้งหลายเมื่อทำแล้วทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นให้สมกับที่เรามีความปรารถนาฉะนั้นก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญโดยอ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ตลอดจนบารมีธรรมของหลวงพ่อพระปูชายนุ่มธรรมาราโมพระครูสุนทรศิรคุณหรือหลวงพ่อจมธรรมทีโน รวมถึงคุณงามความดีที่มวลอาตมาภาพได้บำเพ็ญให้เป็นไปและกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำด้วยการถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนา จงมารวบรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยขจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยพยันตรายในชีวิตให้มลายหายไปขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติหากหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบและประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ และขอให้มีความร่มรื่นร่มเย็นอยู่ภายใต้บวรพระพุทธศาสนาตลอดปีและตลอดไปเจริญพร
สาธุ